ไง
Limit attack
จริง
บริเวณ attack
ขึ้นต้นด้วยตัว S
ใช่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 
ใจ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 อ่ะ
โอ้แรงมาก
จริงในที่สุดพี่ก็ได้ตัวเลขบ้าง
ไม่
อย่าอย่าอย่า
ไอ้ยะ
อย่า
ไอ้ยะไม
พี่ได้หนึ่งสองสาม
่ ดึง
อุ้ยได้ตัวใหญ่ <laughs> โทษที
บ้าเอ้ยไม่เป็นไร
บ้าจริง
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรพี่เติบโต
ไม่เติบโต ลงเพลงไม่ได้ เจ็บคอ ตีออกด้วยอะไรเนี่ย
<laughs> อย่า
สเก
ลาส
โอเคดังกูดังกู
อุ้ยลูคาริโอสวยเพื่อนหายไปไหนหมดอ๋อบานาอยู่ล่าง
เกือบโต เราต้องไปแอบขโมยของเขา
เอ้ยบานะบานะบานะเอ้ยบานะกับเซราล่ามาฟาร์มอะ
เพื่อนหมดแล้วอะ ไม่
ลาสไม่ได้ได้
ไม่ยุติธรรม
ไม่ได้ได้ไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้
ถอยเถอะไม่น่าไหวอะ
อย่าทำแบบนี้
อย่าทำอะไรผม เพื่อนผม
<laughs>
คงต้องเอาตรงนี้ก่อน
เดี๋ยวเราค่อยรอกองข้างหน้าเป็นออฟฟิศแตก
มีตรงนี้เกิดก่อนนะถ้าตีตรงนี้น่าจะไวกว่า
ใช่ใช่ใช่
อย่าเอาเลยป้าใจ
ดึงเอ้ยพี่ไม่เอาเวลก็ได้นะจะได้เวล
เยี่ยตีเลย
ดี
ขี่
ซองอาซิง
ซิงอาซงอุ้ยอย่างไวไม่ให้หรอกนะเฮ้ยได้เสร็จแล้วล่ะ
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 
ลองรับไปดิรับไปดิ
หลับไปดิหลับไปดิตุกตุกตุกอ้าวไม่เฮ้ยไม่ไหวไม่ไหว
อ่ะไม่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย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 สวยเฮ้ยบานาด้วยบานา
หิวได้ พี่จะตายไหมเนี่ยไม่
เออ สู้ๆป้าใส่ไปดังเถอะไปดังเลย
ทะเล
ไปเลยเพราะเขาหิวยังไงล่ะพี่จะได้เดินเดินทันไอเจ๊กลาวเลย
หนูมีอีกเจ็ด เดี๋ยวโพชั่นมา
<laughs> ก็ใช่โพชั่นซะสิ รอดอยู่นี่ <laughs> สวย
เบอร์รี่เบอร์รี่ ปลา
อย่าไม่
อยากเล่น
อย่าแต่พี่จะลาจริง
มาสิเวลอุ้ยจะเราล่ามา
เอ้ย เธอเกินเบอร์อุ้ยบานามา
เขาได้ แล้วไง ค่ะ
เดี๋ยวเอ้ยใครเนี่ย
เก็บ
เฮ้ย เอาเข้าเลนก็สวยดี
อุ้ยระวังระวังระวัง
พี่ถอยได้โอเคได้ไหม
มันเกือบหลับ
อุ้ย ไม่ให้ไปอะ
ถอยก่อนเถอะเลือดไม่ไหว เลือดไม่ไหว
โอ้ไม่
ไม่
ไม่
แกงก้าแกงก้ามาอย่าเพิ่งตีบัฟ
ยังกล้าทำไมไม่ลงมาสอน ไม่ ปวดใจ
ไม่
ด้านบนเท่าไหร่ โอ้โห
บนเราโอ้โหแตกละล่างไม่นะ
โอ้
ความปรามาส
แกงก้าเอ๋ย จัดไปเลย Come here I need backup
ไม่ว่าง
ไม่ไหว
อ้าวโทษ
เอ๊ะมาละมา
กำลังไป
แกงก้าล้วงได้บอ โอ้ทารอนก็อยู่อู้ทารอนกลับไม่
เราเหลืออีกตั้ง 50 อยู่นะเนี่ย
เขาหลอกล่อเราอ่ะอ้าวเขากลับไปแล้วเขากลับจริงนี่หว่า
รอหลอก
อ้าวไม่เขายังไม่กลับ
เขารอเอาเดดนอ
เย้ยเย้ยเดินโชว์ตัวเย้ เย้ยโอ้โหยังแรงไม่ไหว
ไม่โอเคอย่างน้อยเราได้เซราโอลา
สวยกิกะ เอาลูคาริโอลงมาช่วย
เขาตีอันนั้นแตกแล้วอะไม่ทัน
ไม่นะ พี่ขึ้นไปเอาโรตอมเลยแล้วกัน
จูไนเปอร์จูไนเปอร์ไม่ชอบหน้ามันไม่ชอบหน้ามัน
จูไนเปอร์ เฮ้ยสวยอะมาโจ ขอฟาร์มก่อน เอ้าเพื่อนหายเหรอไม่นะลูคาริโอเรา
โหเขาตาม
อุ้ยเซราล่ามาซ้อนบนอามาโจส ไม่โอ้โหคาป้อมเลย คาบิกอนอู้ น่าเกลียดมากนายทำอะไร นายทำอะไรนายทำอะไร ฉันจะลาดนาย ตีดิตีดิ
ตีดิ
ตีดิ ตี
เออ
อ้าวไม่ได้ดูโรตอมตัวดี
อ้าว
มัวแต่อยากลาดคาบิกอน หิวไปหน่อยโทษ อย่า
กันได้ไหมหนูไปกันล่างนะ
ได้ ไหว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 หรือเปล่าไม่แน่ใจอ้าวโหเอามาโจโดนกระทืบทีหายเลยไม่อย่าเข้าเชียวนะ
ไหวไหมน่ะ
ได้อยู่
โอเค
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหลูคาริโอลูคาริโอผลักเข้า
เข้าเหรอ ไม่
ยังเจ็บเลย
อีตัวนี้จะจำหน้ามันไว้
<laughs> ไม่นะลูคาริโอ เจ็บปวดกันมาตั้งนาน แย่มากเลย
มาช่วยล่างก็ดีพามันเฟรมมา
ลูคาริโอลงไปละ
โอเค
โอ้ยป้อมหายแล้วว่ะยังไม่ถึง5 นาทีเลย
ดี
ยังโดดไม่ได้เลย
อืม
ไม่นะตอนนี้หรือว่า
ไม่
เย้
ไม่จริง
ความหวังเราอยู่ที่ทันเดอร์
เป็นไปไม่ได้
เอ้ยแกงก้าน่าจะได้หรือเปล่า พวกรออยู่ พอใส่โซโล่อะเอาเรื่องกู
เอ้าลูคาริโอไม่ตามมาวะ
ลูคาริโอเข้ากลางไปแล้ว
บ้าเอ้ย
แกงก้าเร็วคำ
มาดิ มาดิ
ช้าจังเลยขอบคุณ You can do it I can do it ไปเลยคาบิคอนอยู่ไหนอะเอาอยู่ล่างมาดิก็มาดิก็มาดิโดดไม่โดนอะ
อ้อหมดประหยัดพลังงาน
กลับดีกว่า
เอ้ยไอตัวนั้นเกิดแล้ว
เพื่อนน่าจะลงได้นะงั้นพี่ขึ้นไปกันบนแล้วกัน หรอ หรือว่า อามาโจแพ้ทางคาบิคอนหนักมากจริงตุบเดียวหายเลยอะ
ไปกันเพื่อนดีกว่า เอ้ยโดนลัดแน่เลย
ได้ปะ อุ้ยได้สวยได้พี่ได้เกาะเนี่ย
ได้เหรอ โอเค
อุ้ยเก่งค่ะ
อ๋อเขาฆ่าเกงก้าเราอุ้ยเกงก้าเรายังไม่ตายเกงก้า
ใจผม
ไม่
ลงไปซ้อนล่างดีไหมไม่เป็นไรเพื่อนเกิดทันเพื่อนเกิดทัน
มาล่างมาล่างก็ดีนะ
เดี๋ยวพี่รอเอาโรตอมดีกว่า
มันยังได้หนูตาย ไม่ยังไม่ตาย
โอ้ เอามาโจไหวไหมนะ
ยังไม่ตายอาหารตาย
กลับก็ได้ เยอะอย่าตีฉันนะอย่าตีนะอย่าตีนะโอเค เกลียดมากเลยนะถ้าโดนตี
เวลากิฟตีโคตรแย่อะ
อย่ามาแล้วจ้า
อุ้ยเขาพี่โรตอม
ไม่ให้ไป โอ้มุดก็ไม่โดน
ไปไม่ทันนะโอเคถือว่ามากันละกัน
อย่าให้ ลูคาริโอขึ้นมานะโกรธ
<laughs>
โกรธมาก
เมื่อกี้ลูคาริโอผลักเขา
ผลักเข้า
ไอ้บ้าเอ้ย
คือพี่ก็เพิ่งรู้ว่าลูคาริโอมันมี skill ผลักเลยมันคือไอ้ที่มันปากระดูกอะ
อ๋อ
นั่นแหละแล้วมันผลักได้นิดหน่อยแล้วมันก็เข้าเลย
บ้าเอ้ย อ่าไอ้บ้านี่
อย่างปวด
ปวดหัว
พี่คิดว่าเรานำอยู่นะ เพราะว่าพี่ไปดังป้อมตะกี้เกินมาไป 18
นำล็อก 134 แล้วก็
เอ้ยเขาดังล่างนี่นะ
100กับ70
เขานำ
ใช่
ไม่ เอามาโจเข้าพร้อมกันไหม
แต่เขานำ
มา เดินบุมร้องเพลง
ร้องเพลงให้จูเนเปอร์ฟัง
อุ้ยด้านบน
อันตีเลย
อันตีเลย
อันตีเพื่อหนี
ไอจิกไปละ
หนีหนีเถอะหนีเถอะ
พี่ไปละ เย้ยเย้ยเดินไวมากอันตีเพื่อเดินหนี
นี่
นี่ก็ล่างล่างล่าง
อายุโอเคโอเค
เก่งกล้าได้ไหม เก่งกล้าอยู่ไหนอะดังสิโถบ้าจริง สวย
ไม่ชอบหน้าโลคาริโออ่ะอย่ามาอยู่กับฉันเลย
<laughs>
ไปดังดิไปดัง
บนบนได้เพราะว่าตอนนี้เดินล่างกันหมดละ
อะไรอะไร
เขาน่าจะไปรอแล้วเนาะ เอามาโจสู้ๆเอามาโจโซโล่
เคได้บน
เอามาโจอยู่ไหนเนี่ยอยากดูหน้าเอามาโจอุ้ยเอามาโจก็สวยอะเอามาโจรอดได้เอามาโจดี
เก่งมากเก่งมากอามาโจอามาโจหนูขึ้นไปกันบนก่อนนะ
พี่คิดว่า เย้ยเขามีคน ไม่น่าได้กลับก็ได้กัน
อ่ะ ไม่เป็นไรเราเกือบได้บนละบนเหลืออีก7
โอเค แปลว่าเรานำ
ยับ
ยับ ทันเดอร์แหละพลิกเกมละ
นี่ลงง่าย
จริง ก็ได้ ulti ละ
เราต้องเกิดไม่ทันด้วย น่าเสียดาย
ulti 81มีไหมมี
อุ้ย
ulti ไหม
ลูคาริโอเราโดนยำ
เดินบน โอ้โห
หนูว่าหนูแอบไปดังได้พี่มีเท่าไหร่
พี่มี18พี่น่าจะไปทางได้
แต่ไปดังไหมบนหรือล่าง
เฮ้ยเฮ้ยเขาเดินแล้ว <laughs> น่าจะเดินกลับมาไหม ล่างพี่ล่าง
เขาตีทันเดอร์แล้วเร็วมาก
อย่างไวไม่เกงก้าฉันมี ulti ไม่
รีบเหรอ รีบ ไม่
ฆ่าได้ฆ่าได้ไหม ไม่น่าได้ ไปดังเลย
สองเสียดาย
มีไหม โหแพ้แน่เลยอะ
มีแค่ 8เอง ไม่ไหว
ปวดใจ
ความผิดทุกอย่างเป็นของลูคาริโอ
<laughs> ไม่นะอามาโจเรายืนนิ่งเลย อย่างน้อยก็ได้ต้องได้สวยไม่เข้าสัก50ลูกก็ยังดี โอ้ไหวไหมนะเรือคาริโอ ดูจากทรงไม่ได้ไหว อย่าฟ้าใสฝากกันให้ไล่ด้านล่างให้ดีเดี๋ยวพี่กำลังจะเดินไป
ดังเลยแล้วกัน ว่าไงคาบิคอนเดี๋ยวฉันขอดังก่อนนะ ไปละบ๊ายบายมี
มีร้องเพลงไหม มา เร็วไปปะ
โทษที อันตีด้วย
ไม่ไหว อย่ามาตีฉันนะเดินไปทางไหนก็ได้
อย่าทำแบบ
โอ้ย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 ง่วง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 
ร้องเพลงร้องเพลง ไม่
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 อู้
เก็บศพเก็บศพดังเก็บศพแล้วดังดังไม่ได้ไม่เอ้ยเก่งกล้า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 
ได้ไหม ไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแกงก้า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 เอ้ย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 ได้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 
อย่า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 เก่งมากเก่งมากอามาโจลูคาริโอลูคาริโอลูคาริโออามาโจอามาโจ
เอามาโจ เอามาโจเอามาโจเอามาโจ ตอนนี้เรียกแต่ชื่อแล้ว
ไม
ไม่โดน่รุมจริง จังหวะพลิกนรก
แต่คือเขาตีอันนั้นกันเร็วมากอะทันเดอร์อะ
ใช่ เขาเป็นตัวแอคแท็กไง
จริง
ก็เลยแบบรวดเร็ว
ว่าไง ในบ้านกันในบ้านในบ้าน
กันไว้ก่อน กันไว้สองชั้นเลย
อืม
อีกชั้นหนึ่ง
เนี่ย อุ้ย
ไม่มา
ว่าไงทารอน
ไม่เข้า กูเกเตอร์เหรอ กูเกเตอร์แล้วไง
แล้วไงแล้วไงอ้าวไม
อ้าว ไม่
่
เฮ้ยโกรธโกรธโมโหโทสะไม
ไม่โกรธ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 ไม่ได้แล้วไม่ได้
่
หัวร้อนเต็มไปหมด
จริง
ไม่ สิบสี่ป่ะ
นิดเดียวนิดเดียว
จริง ดูกราฟได้เลยเขานำพอ
เกิดฟันดังแล้วอ่ะเฮ้ย
ล้วน
ไม่ไหวแล้วนะฟันโยกแล้ว
ดูกราฟไหม
ฮะ
บอกเลยว่ากราฟคือแบบ
ไม่ได้ดูอ่ะ
อ่ะ ดูไม่ทันด้วย
นี่มันไม่ใช่ เรานำตลอดเหรอ
ใช่เรานำมาตลอด
ใช่ ต่อเลยไม่